สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ต่อจาก part ที่แล้วเมื่อวาน เกม Red Dead สอง จากเราย้ายถิ่นฐานกันมาแล้วนะ วันนี้จะไปดูว่า มีภารกิจอะไรให้เราทำบ้างหา หา uncle กันดีกว่าทุกคน
I think she'd prove the earth
ผมว่าต่อให้เธอพิสูจน์ได้ว่าโลกแบนจริงถ้าคุณสนใจเธอ อะไรอ่ะ อืม โอ้สวัสดีตาเฒ่า
Hey! Careful not to work yourself to death there, Uncle.
<coughs> ทำงาน หักโหมเดี๋ยวเป็นลมแล้งหรอกตาเฒ่าเอ้ยฉันก็แค่นั่งคิดอะไร
I was thinking. Uh, does it pay well?
เพลินๆ แล้วมันได้ตังค์ไหม
Eventually.
ใกล้เคียงมั้ง
So, while the rest of us are busy stealing,
ในขณะนี้พวกเราพากันออกหางานขโมยปล้นฆ่าคน
killing, lying, fighting to try to survive,
ดิ้นรนหาทางรอดกัน
you get to think all day.
นายเองก็แต่นั่งคิดอยู่ที่นี่
Uh, it's a strange world we live in, Arthur Morgan.
ก็ไม่ ได้ง่ายซะทุกอย่าง นี่นาอาเธอร์มอร์แกน
You want to head into town?
นายอยากจะ เข้าไปในเมืองไหมเผื่อจะเจออะไร
See if we can find anything out?
ดีๆแน่นอนฉันมีธุระที่ต้องไปทำเหมือนกัน
Sure, I got some errands to run. Great.
ดี
Go check the horses are ready.
งั้นก็ไปเตรียมม้าให้พร้อม
You gonna take the old man into town?
คุณตาจะ พา
You take us too?
ผู้เข้าเมืองเหรอ
Well, what you got planned?
อืมพวกเธอมีแผนอะไรกันล่ะ
Nothing. We'll find something for y'all to do.
ไม่มี หรอก
We always do.
แต่พวกเราถนัดเรื่องหา เรื่อง
We're bored out of our minds.
พวกเราเบื่อจะแย่อยู่ แล้ว
Cooped up here for two weeks now.
ติดแหงนอยู่นี่มาตั้งสองอาทิตย์
Karen's about ready to murder Grimshaw.
คาเรนอยากถลกหนังคุณ
Well, can Miss Grimshaw spare you?
กรินชอ ชออนุญาตแล้ว เหรอ
Can Miss Grimshaw spare you?
แล้วคุณกรินชออนุญาตแล้วเหรอ
What's happened to you, Arthur?
คุณเป็นอะไรไป อาเธอร์
Three young, healthy women want you to take them a-robbing.
สาวสวย
You're worried about house chores.
สาม คนเลย
Let's go.
อ่านไม่ทันอีกอะไปข้างหน้า
Fair enough. You got me.
กาแฟดีได้งั้นไปกัน
Come on then.
I can't believe we're going to see civilization. Feels like weeks since we did.
Yeah, Valentine. Very embodiment of civilization. You ladies are gonna love it.
Okay, then. Let's go.
All right. Out through the trees here, then take a left.
ทำไมกูต้องเป็นคนขับอีกแล้ว ขับกูเป็นคนขี่อีกแล้วเนี่ยอยากนั่งเฉยๆบ้างไม่ได้เลย ขอนั่งเฉยๆบ้างไม่ได้เลย ใจเย็นๆบรอย่ารีบร้อนอย่ารีบร้อน
Lady.
สาวๆร้องเพลงหน่อยดิ
I got a girl in Berryville, can't be screwed 'cause she's too damn ill.
ตึง ตึงตึง ตึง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 
So I don't go down there no more. But there's a blue horse lives outside
เรากำลังมุ่งหน้าไปเมืองวาเลนไทน์กันนะฮะคุณผู้ชม อืม ม้าหลุดอย่างนั้นเหรอ กูต้องช่วยไหมเนี่ย
Damn horses.
Is one of you gonna get that
ก็คุณสัก คนลงไปช่วยเขาไหม
Oh, I got lumbago.
โอ้น่าจะกูแล้วแหละ
All right, I'll see what's going on.
โอ้สวัสดี bro
Lumbago, really? You all right there, friend?
เป็นไงบ้างเพื่อน
Hey, you couldn't help me get my other horse back from over there, could you?
โอ้ นายช่วยตามม้า กลับมาได้ไหม มันอยู่ตรงนั้นนายเห็นไหมโอเค ตัวไหนล่ะ
I'd really appreciate the help. I- I'm worried this one here will bolt on me too if I leave him.
ต้องไล่จับอีกตัวหนึ่งสินะ อืมเดี๋ยวเราก็เป็นคนดีซะด้วยดิ
Thanks.
ขอบคุณคุณผู้ชาย ตัวสีขาวอยู่ทางนั้นน่ะ โอเค
Whoa, easy.
ใจเย็นๆใจเย็น
Easy.
ๆใจเย็นๆนะพวก ขี่ได้เหรอ อืม
There's a girl.
ขี่เกวียนยังไงให้ม้าหลุด เมื่อครู่พี่เท่หรือไม่ อันนี้จ้า
Here you go.
ได้มาแล้ว
You're a gentleman, sir. A gentleman.
ขอบใจ
No, not really. I was just trying to impress the women.
คำอวดสาว
Anyway, thank you.
ๆขึ้นเกวียน
Come on, let's go.
มุ่งหน้าไปวาเลนไทน์กันต่อฮะคุณผู้ชม
Well, you did it.
You got some kind of problem?
โอ้
Smell those sheep.
กลิ่นฝูงแพะ
Or is that Uncle?
หรือว่ากลิ่นแต่เท่ากันนะ
Oh,
เออตลกเหลือเกินไอ้สัตว์
This looks like a decent little town.
Other people.
ในที่สุด
Finally.
ได้เจอคนอื่นๆบ้าง
Snow on the mountains.
มองดูแต่หิมะภูเขา แน่นอนว่าตายไปก็ไม่ กลับ
You think we should have asked Molly to come with us?
เธอคิดว่าเราควรชวนมอลลี่มาด้วยไหม
Oh, no. Miss O'Shea is far too high and mighty now for the likes of us,
โอ้ไม่ ตอนนี้คุณโอเช เธอดูสูงส่งกว่าฉันกับเราแล้วนะ
or to do any real work.
งานการก็ไม่ต้องทำ
She's a society lady now.
เธอ เป็นลูกคุณหญิงชนชั้นสูงแล้วตอนนี้
Okay. Take a good look around, ladies.
นิ้วกลาง
See what we got here.
อะไรของมึงครับ น้องเอ้ย
Go left here, down the main street.
เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายดิ เลี้ยวซ้ายดิ
Sheriff's office on the right.
สำนักงานในอำเภออยู่ขวามือแน่นอน
Pick up some bounties there, Arthur.
นายไปทำงานแลกเงินรางวัล
Heaven forbid you put your head on the line.
เดี๋ยว
Yeah, <laughs> that's a young man's.
เอ้ยไม่ ไม่พูดคำหยาบกันครับ ไม่พูดคำหยาบกันนะครับ
Ooh, yes. We can get up to some mischief here, all right.
Just remember, keep a low profile.
ไม่ ทะเลาะกันในแชท
Will you remember that, though, Arthur?
พี่นะน้อง
Probably not.
All right.
อ้าวละถึงแล้ว
Here we are, just like I said, cultural center of civilization.
อย่างที่ บอกเลย เมืองกรุงแดนศิวิไล
Man at its finest.
ศิวิไลศิวิไลตาเฒ่าพวกเราทำอะไรดี
Uncle, what are we doing?
อะ
Well, we're gonna do what any self-respecting maniac does.
ก็ทำเหมือน ในพวกป่าเถื่อนกันยังไงเล่า
The women to work.
With pleasure.
ส่งเด็กในเล้าไปทำงาน
We'll start at the saloon.
ด้วยความยินดีเจ้าค่ะ
Okay, just stay out of trouble.
อย่ากับปัญหาแล้วจะ
Don't get yourself noticed.
ทำตัวเด่นเกินไปล่ะ
Right, I need to get something from the stores.
ได้อาจจะซื้อของที่ร้านซะ หน่อย
Okay, well, we'll see you at the general store when you're done.
Come on, ladies. Imagine we're in Paris.
แอดมินเต็มไปว่าอา
I imagine Paris and Valentine.
อืออ้าวอูอาทะเลาะกันซะแล้ว
So that's how you see yourself, is it? A maniac?
Well, in my youth, I used to be known as the
ไม่มีใครดูเกมกูแล้วมั้ง
One-Shot Kid.
Okay.
โอเค
I'm not gonna ask why.
ฉันก็ไม่รู้ว่าฉันคงไม่อยากรู้ว่าทำไมหรอก
You are a sad man, Arthur Morgan.
กูก็ไม่ได้ อ่านในเรื่องเลย เนี่ย
But I know you love me.
แต่ฉันรู้ว่านายรักฉันใช่เลย
Desperately.
นายเป็นปรสิตตัวโปรดของฉันเอ้ย
You're my favorite parasite. No,
ปรสิต
ringworm's my favorite parasite.
ไส้เดือนตัวโปรด
You're my second favorite parasite.
ของฉัน ส่วนนายเป็นปรสิตอันดับ
Very funny.
I lied.
สองนะ
Ringworm, then rats with the plague, then you.
Shut up. This is the place now. Come on.
Come on
Morning.
So, what do you need?
เฮ้ยมึงเอาช่องตัวเองมา ตอบตัวเองเหรอวะเฮ้ยพี่
Hell, a drop of whiskey for a start.
มึงบ้าปะ เนี่ย
You know, something to pass the time while we're waiting on the women.
ดูไอเทมใน ร้าน
Always thinking ahead, ain't you?
โอ้
You're looking a bit tired there, Arthur.
นายดูเหนื่อยไม่ค่อยมีแรงนะอา เธอร์รู้จักกูได้ไงเนี่ย
Why don't you pick up some coffee while we're here?
อ๋อ ไปลองกาแฟหน่อยล่ะ
Full stock list in the catalog here on the counter.
ซื้อกาแฟ
Whiskey's on the top shelf.
อุ้ยคุยคนคุยกับตัวเองวะมึงบ้าเปล่าเสียงใหม่ๆเป็นไงเฟี้ยววะขอความเห็นหน่อยดิ
Here's to your good health, my sir. <laughs> It's a funny world.
เฟี้ยว
You know. This time in my career, I pictured myself being married to an heiress.
เหี้ยมึงเอากี่แอคเคาท์มาตอบเนี่ย
Gentlemen,
สุภาพ บุรุษ
I think I got something good.
ฉันว่าฉันเจอของดีเขาแล้วล่ะ
I snuck into this fancy house.
ฉันแอบเข้าไปในบ้านหลังใหญ่
Acted like a servant girl.
ทำทีเป็นสาวใช้ ในบ้านได้ผล
Usually works.
ด้วยได้ยินมา
Someone was saying her sister was taking a trip from New York or someplace.
ว่า พี่น้องของเธอไปออกทริป ท่องเที่ยวจากนิวยอร์กหรือที่ไหนสักที่
Train full of rich tourists heading to Saint Denis and then cruising off to Brazil.
รถไฟที่เต็ม ไปด้วยนักท่องเที่ยวที่ ร่ำรวยกำลัง มุ่งหน้าไปเซนทิต หลังจากนั้นก็ล่องเรืออะไรอะโอเครถไฟ
A train laden with baggage and
บรรทุกสัมภาระเต็มขบวนจะ ผ่านเข้าเขตป่าลึก
passing through a bit of deserted country at night as to get to the docks in time for the tides in some place called Scarlet Meadows.
ของที่นี่ช่วงกลางคืน ก่อนไป ถึงท่าท่าเรือ ที่ไหนสักที่แถวสกาเลต เมโทร
Yeah, I know it. Yeah, yeah, it's right out near New Hanover. Right, it's real quiet out there.
ใช่แถวนั้นเงียบสงบ ฟังดูดี
Sounds good. Where's Tilly and Karen?
<sighs> I think at the hotel they were picking up some drunken fellas that they was gonna rob.
Why?
It seemed easy. They have been gone for quite a while.
I guess I'll go see if there's any trouble.
Oh, <laughs> there's Tilly over there. That does not look ideal.
Excuse me.
เอ้ยซัดกุ้ยว่ะ
Thought I wouldn't find you, Tilly. Huh?
คลี่คลายสถานการณ์หน่อยเว้ย
Get off of me!
เราต้องเป็นคนดีเราต้องไกล่เกลี่ยครับ
Get your hands off her, friend.
เอามือของแกไปซะเพื่อน
Who are you?
แกเป็นใครเขา เป็นเพื่อนฉันปล่อยเธอซะ
Get off her.
มึงจะเอากูใบศาสตร์
Or what exactly?
หรือจะเอายังไงอะ
You want to find out?
อยากจะหาคำตอบที่แน่ใช่ไหมล่ะ
You're making a big mistake, Tilly Jackson.
เธอทำพลาดครั้งใหญ่แล้ว ทิลลี่แจ็คสันรีบไปซะ
I ain't doing this with you.
คืนนี้ยังไม่จบหรอก
Go wait with Uncle and Mary Beth. They're across the street.
ไปหาตาเฒ่ากับแมรี่เบธโอเคขอบใจนะอาเธอร์
Okay. Thanks, Arthur.
กูต้องทำอะไรต่อนะ
Uncle,
ตาเฒ่าดู เธอด้วยนะ
look after her. I'm gonna go see about Karen in the hotel.
ฉันจะไป ดูคาเรนในโรงแรม
That gang's been roving these parts again.
มองควยอะไรศาสตร์มีนักเลงใหญ่ด้วย มาเถิด
Can I help you, sir?
ผมทำได้เท่านี้แล้วคุณทำได้บ้างหรือยัง
You looking for a room? Sir?
ไงครับไม่อยากเป็นมึงต้องตามมาหาอีผู้หญิงคนนั้น ไปช่วยอะไรไหมครับ
Can I help you, sir?
No. Wrong room.
ฮึผิดห้อง
No harm done.
ไม่มีอะไรอะอยู่ฝั่งนั้นสินะเตรียมรับแรงกระแทกเว้ย
Oh, get the hell out of here, will you?
โอ้ช่วยออกไปหน่อยโทษทีผิด
Sorry.
ห้อง
Wrong room.
จะบอกนะมึงสาวแหน่อยู่นะไม่ใช่คาเรนออกไปนะเฮ้ยนั่นไงคาเรนห้องนี้เหรอไม่นะออกไปเฮ้ย
Hey! Hey, you! A friend of hers.
มึงเป็นใครอ่ะเป็นเพื่อนของเธอ
Get out of here, buddy. I paid.
แกออกไปสักเพื่อน
They paid to hit her, you goddamn animal.
ฉัน ไอสัตว์นรก
Come here!
มานี่อุ้ย
I paid for nothing. Think you two could scam me? Wasting my time.
เป็นไงล่ะ อย่ามาเก่งกับก
What the hell are you doing here?
ู
Trying to play him? Not very well.
You okay?
เขียนไหมคาเรน
Fine.
You sure?
Yeah.
โอ้โหแน่สิมีอะไรไม่ต้องกังวลก็
Nothing.
แค่ผู้ชายแต่
Nothing to worry about. Just men. But stupid bastard.
ไอ้บ้านี่ไอ้บ้า นี่มันคุย
Stupid bastard was boasting about the bank.
โวเรื่องธนาคาร
The bank?
Sure, I know small-town banks are usually a waste of time, but
ใช่ ฉันรู้ว่าธนาคาร เล็กๆมันไม่น่า สนใจแต่
it's a livestock town.
ที่นี่มันค้าสัตว์นะบางทีก็มีเงินสดเงินสดเขาว่า
There's lots of cash sometimes.
Okay.
เงินสดเยอะเลยโอเคก็สืบต่อไป
Keep investigating.
I will.
จะไปสืบดู
Thank you, Arthur.
ขอบใจนะอาเธอร์
I don't much like being saved, but
ฉันไม่ต้องคอยให้ช่วยเหลือหรอก
when I have
I understand.
บางทีก็จำเป็นเข้าใจ
You okay?
เธอไม่เป็นไรนะแน่นอน
Sure. He only punched me. Arthur punched him a lot harder.
ฉันแค่ชก มันอาเธอร์อัดมันสิยับเลยใช่
All right, then.
Hey,
เอาล่ะ
who's that
เฮ้ย นั่นใครเธอไปถึงจ้องมาที่เราแบบนั้นล่ะ
Weren't you in Blackwater a few weeks back?
เมื่อสองอาทิตย์ก่อน
Me?
คุณเจอ คุณที่แบ็ควอ
No, sir.
เตอร์ใช่ไหมไม่
Ain't from there.
ไม่ได้ผ่านไปเลย
Were. Well, I definitely saw you with a bunch of fellers.
ผมเห็นคุณแน่ๆกับพรรคพวกคุณอีกเป็นกลุ่มเลยผมเหรอ
Me? No.
ไม่ใช่หรอก
Possible. Listen, buddy, come here for a minute.
เชิญมานี่สักเดี๋ยวสิ
I saw you.
Come here.
Come on, get!
อ่า
I don't like this. Me neither. Go get the girls home. I'm gonna go have a word with our friend.
Be careful, Arthur.
Just a word. Yeah!
อยู่ดีไม่ว่าดี มึงมาทักกูสินะ
Just borrowing it.
You stay away from me!
Get back here right now!
หาเรื่องตายซะแล้ว
Mister, please! I'm sorry!
มึงมาคุยกับกูดีๆสิ ไอ้เด็กเหี้ย
Yeah! Yeah! Please! I can't get up!
โง่จริงๆเลยนะมึงเนี่ย ถามคำถามก่อน
Why are you telling lies about me?
ทำไมนายต้องโกหกฉันด้วย ไม่ไม่ ฉันจำผิดเองเพื่อนฝูงฉันพลาดไปแล้วขอร้องล่ะช่วยฉันขึ้นไปที
I ain't never been in Blackwater.
ฉันไม่เคยอยู่ที่แบ็ควอเตอร์ แล้วคุณไล่ตามผมทำไมกัน
I've got an unfortunate face.
ฉันเห็นท่าไม่ชอบมาพากล ใช่ใช่ผมด้วยขอร้องล่ะช่วยดึงผมขึ้นไปทีได้โปรด
Please! I can't hold on much longer.
ผมจะไม่ไหวแล้ว เอางี้นะคุณผู้ชม สิ่งที่ผมทำต่อไปนี้ ปิดตานะฮะ รู้ความลับของเรา ปล่อยไว้ไม่ได้ ไม่สนใจชื่อเสียงอยู่แล้ว กูมาเป็นโจร ตบตูทีนึง
Yep.
เก็บอาวุธก่อน มันจะสาวโซ่เกินไป ที่จริงผมดักปล้นได้นะเนี่ย เนี่ย งั้นต้องหาเงินเข้าแคมป์อยู่แล้วอะ เฮ้ยม้าฉัน
Am I glad to see you?
Here's your horse back, friend.
ฉันเอาม้ามาคืนเพื่อน
You really were just borrowing it.
Appreciate it.
กูก็แค่ยืมนั่นแหละ อย่ากระตกกระตากไปเลย นะ
Drink up, ladies.
ฮิฮิฮิเฮ้ย
All right, there we go.
เอาล่ะจัดไปเลย
Oh, Arthur!
โอ้อา เธอร์มานี่เร็ว
Come here, I want you to meet our friends.
ฉันมีคนอยากแนะนำให้นายรู้จัก ยินดีที่รู้จักครับแหมไม่เห็นเหมือนที่เพื่อนคุณโม้ไปเลยนะพ่อหนุ่มชาวเขา
You be quiet, Anastasia. Anyone can tell this one is a pussy cat.
Exactly. Yes, he's a pussy cat. Ain't that so, Arthur?
Whatever you say. How much you cost, anyway?
Well, ain't that a nice way to talk to a lady?
อ่านซับนะคุณผู้ชม
Oh, I didn't know I was talking to
ขี้เกียจพูดแล้ว
Excuse me.
อืมไปไหนแล้วอะ
I must say, you got a fine way with the women, amigo.
Yeah, regular dandy and a charmer.
หนุ่มนักรักลีลาเหลือรับประทานแล้วบิวไปไหนเนี่ย
Oh, I dread to think about it.
อืมไม่อยากจะนึกเลยดูว่าพูดเหมือนเดิม
Hey, hey, hey. There he is.
อ้าวเฮ้ยอยู่นั่น ไง
Are you about to kiss that guy or punch him?
นี่มันทำอะไรของมันน่ะ
Oh, and we have
อุ้ยเชี่ยมันตีกันเหรอ ในเวลาพระเอกละ
We can handle these fools. Who are you fools?
อุ้ยบล็อกยังไงอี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 
You're mine now.
แตกหนึ่งน้อง เอาหมวกกูตกอีก
Come on, Arthur, hit someone.
เกิดบ้าอะไรขึ้นข้างล่างนี่เชดอีอ้วนไม่นะทอมมี่ไม่ต้องมายุ่งเลย
You are going down.
นายกำลังถูกเล่นงานกูกำลังอ่านซับไอสัตว์เอ้ยไงไอ้ไอ้เหี้ยอ้วนอุ้ยกล้าที่จะทำหมวกกูหลุดใช่ไหมเอื้อ
Come on, pretty boy.
เลย
Pretty boy? You're kidding me. Pretty boy?
วัวหนุ่มไซส์ห้าหกเว้ย
Now what? Go on, Tommy.
<laughs>
Kill that pea brain, Morgan.
Show 'em how we do it Valentine. You okay there, Arthur?
เฮ้ยจะตายแล้วหยอกลูกหยอก
You show 'em, Tommy.
เฮ้ยเฮีย
Let's see it.
ไม่แพ้ มึงมีดีมึงแค่ไขมันไหลอ้วน
Come on. Come on. I ain't even started.
อย่ามากดหัวกู อย่ามากดหัว ไอ้นี่ชกชกแม่ง มึงอยากเก่งกับกูนะ ไอเด็กสัตว์ ต่อยแม่ง กูไม่หยุด
Stop! Stop! Please! Please! I beg you, stop!
มันต่อยกูเป็นชุดมึง ไม่แทรกไอเวน
Come, sir. You won the fight already.
มึงชนะ แล้วแค่นี้จะพอแล้วแหละ
Surely that's enough.
What business is it of yours?
No business.
แล้วเป็นเรื่องอะไรของนายเปล่าหรอก
No business, sir, but please, I beg you.
เปล่าหรอกครับแต่ขอร้อง ล่ะ ผมขอร้อง มันเคลี้ยงกูออกมาจากในร้าน หมวกกูก็หาย
Making new friends again, I see, Arthur.
เสียงกูมีอีกแล้วนะอาเธอร์
Look who we found sniffing about.
ดูซิเราเจอใคร อยู่แถวนี้
Josiah Trelawney.
โจเซ
The very same.
เทลา นี่
Well, well.
ดูดีนะ ไหม
I thought you'd gone to New York.
ฉันคิดว่านายกลับนิวยอร์กแล้วซะอีก
And miss all this glamour.
และใช้ ชีวิตละเล่นแน่
You must be joking.
How are you?
ๆนายเป็นไงบ้างก็ดี
Well, quite well indeed.
บรรเจิดเลิศ เลอ
I went to Blackwater looking for you gentlemen.
ฉันกลับ แบ็ควอเตอร์ทำหาทุกท่าน
You're not very popular there, it seems.
และดูพวกนายไม่เป็นที่ต้อนรับเท่าไหร่
Ah,
ไงฮาเวียร์และชาล
Javier and Charles. I've missed you.
คิดถึงพวกนายจังเลย
And Bill looking as well as can be.
และบิล ยังไงก็ อย่างนั้น
Gentlemen,
สุภาพบุรุษยินดีที่ได้พบนะ
always a pleasure.
You're right. We ain't too popular in Blackwater.
นายพูดถูกพวกเราไม่เป็นที่ต้อนรับที่นั่น
We left a lot of money there.
เท่าไหร่
And young Sean, it seems.
แล้วก็ไอ้หนูชอนด้วย
Sean,
ชอนเหรอ
you found him.
นายเห็นเขาเหรอ
Yes,
ใช่ ผม เห็น
I have. He's being held by some bounty hunters,
เขา ถูกล่าค่าหัวคุมตัวไว้
trying to see how much money the government will pay them.
กำลังดู ว่ารัฐจ่ายค่าหัวให้เท่า ไหร่
I know he's in Blackwater, but there's talk of them moving.
เออ โทษที
Well, if we step foot in Blackwater...
อืม
Uh, ah. Well, then we're dead men for sure. There'll be Pinkertons all over the place, but
มี พวกพิงเกอร์ตันเต็มไปหมดเลย
if he's alive, we gotta try.
แต่เขายังไม่ตาย
Of course.
เราก็ต้องลอง ใช่แน่นอน
It's you they want, Dutch.
เขาต้องการ ตัวคุณดัต
Always is.
อยู่แล้วล่ะ
Charles, go find out what you can, carefully.
เช้า ไปเช็คดูว่าพอทำอะไรได้บ้าง ระวังตัวด้วย
Josiah, take Javier.
โจเซ่ไปกับฮาเว
Arthur,
อาเธอร์
go get yourself cleaned up.
ไปล้าง หน้าล้างตาซะ
Join them when you're ready.
แล้วค่อยตามไปสมทบ โอ้ย สภาพกูงี้นะ
What about me? Well, exactly. What about you?
เออนั่นแหละแล้ว นายนะ
What does that mean? Oh, Bill,
มันหมายความว่ายังไงบิวเอ้ย
come on.
เปลี่ยนชุดด้วยได้ไหม เราเปลี่ยนชุดด้วยได้ไหม ยังล็อกอยู่หรอ
Back for some more provisions?
และนี่คือหน้าตาของคน ที่เพิ่งโดนต่อยมานะฮะคุณผู้ชม ไป
Every time.
ซิสมา มาอยู่ใส
Mister? Where's that horse got to?